โอเคนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนแต่งรถคันนี้นะครับผม สามห้าศูนย์ แซด คันนี้ก็จะน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ
Okay.
ก็จะไปแต่งเป็นเครื่อง สองแสน นะครับผม เครื่อง สองแสน ซื้อไปเลย เครื่อง สองแสน แล้วก็เทอร์โบ สองแสน แล้วก็ล้อยางซื้ออันแรกกับอันที่สามนะครับ ซื้อทุกครั้งที่จะไปเล่นเกมนะครับผม
Okay.
แล้วก็พวกนี้ก็ซื้อให้หมดเลย ท่อกล่องเบรก เกียร์ อินเตอร์ ท่อ ท่อ นี่แค่นี้นะครับ แล้วก็จะได้ เก้าสองห้า เอช พี นะครับ รอบเครื่อง เจ็ดพัน ก็มาดูสูตรเกียร์กันเลย อันนี้ก็จูนสดๆเลยนะ แต่ว่าเราต้องจำสูตรนั้นให้ได้ก่อน อันนี้ไล่ไป สองจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ เกียร์ก็ใกล้เคียงกับ อาร์ สามห้า นะครับผม เกียร์ใกล้เคียงกันมาก เกียร์หนึ่งถึงเกียร์สี่เนี่ยเหมือนกันเด้เลย แต่ว่าเกียร์ท้ายๆนี่จะไม่ค่อยเหมือน นี่ตั้งเท่าไหร่ เก้าห้า ประมาณนี้ เจ็ดห้าแล้วกัน ลง ลง ประมาณนี้แหละ เกียร์ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ทรงรถนะ รีเซ็ตก่อน นี่เลย รีเซ็ต อันนี้ด้วย อันนี้ก็จะกดเป็นรีเซ็ตนะครับผม แล้วก็ช่วงล่างก็ปรับตามใจชอบเลยนะครับ อยากได้แบบไหน แค่นี้พอแล้ว เอิบ เอิบ นี่ กว้างหน่อยนึง อ่า ล้อหลังกว้างได้สุดเลย ก็ประมาณนี้นะครับ การแต่งช่วงล่างของผม อันนี้ก็ตามนี้ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ รีเซ็ต แล้วก็ไปแข่งกันเลย เราจะไปตรวจดูก่อนนะครับว่ามันวิ่งยังไงบ้าง ความสวยผมก็ไม่ได้แต่งเองนะครับ ก็ไปหาซื้อลายมานะครับผม ก็มาดูสนามแรกกันเลย เราจะมาลองให้ดูนะครับ เอาเป็นสนามเรซซิ่งเลยแล้วกัน อันนี้ก็อัดคลิปในคอมครั้งแรกนะครับผม ไม่รู้จะได้เรื่องเปล่า สะดุดหน่อยนึงนะ อืม เดี๋ยว ปรับก่อน ปรับก่อน มีคนไหมอ่ะ โอ้ มีอยู่ มีอยู่ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการออกตัวก่อนนะครับ แล้วก็เบิร์นยางไปก่อนนะครับ เบิร์นยางล้อหลัง อ่า เกินไปแค่นี้พอแล้ว แล้วเราก็มาออกตัวนะครับ ใจเย็นยังไม่ได้ลองนะ อ่อนอ่า นี่หนักเกินไป ก็เราต้อง burn ให้น้อยกว่านี้หน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูแข่งกันเลย นี่แหละ burn ประมาณนี้กำลังดี เดี๋ยวรอเขา รอเขาทำบั๊กให้เสร็จก่อน เขาน่าจะวิ่ง สี่วิจุดห้าอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ burn ยางไปนิดหน่อย burn ยางก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ขีดสุดท้ายนะครับ เกือบถึงขีดสุดท้าย ขีดสุดท้ายนะครับ เกือบถึงขีดสุดท้ายนะครับ บาย โอ้โห ออกตัวไม่ดีว่ะ อันนี้ก็ใส่เกียร์เองนะ <laughs> ก็วิ่ง แปดจุดสี่ศูนย์ เลยอะ เอาใหม่ เอาใหม่ นี่แหละ เดี๋ยวขี่เกียร์ออโต้ให้ดูหน่อย ปั๊ม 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 ออกตัวไม่ค่อยได้นะ วิ่งเท่าไหร่ แปดจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ เดี๋ยวดูรอบนี้ รอบนี้สวยแน่นอน ล้อยางประมาณนี้แหละ ออกตัวได้คือผ่านเลย ป้าม เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ แปดจุดหนึ่งห้า แปดจุดหนึ่งสาม ประมาณนี้ ก็วิ่งได้นะครับ ประมาณนี้เลย แปดจุดหนึ่งสาม โหมดดิฟก็ไปลองกันเอาเองนะ อันนี้ก็จะเข้าไปกดสลับแล้ว ครั้งนี้เราจะไปกดสลับกัน ไม่รู้จะได้เรื่องป่ะ ใส่เลย กดโหมดไหนอะ โหมดนี้ ปัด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  ได้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย วิ่งเจ็ดศูนย์หน่อยเถอะ วิ่งหกจุดแปดแปดนะครับผม กดสลับ หกจุดแปดแปด ทำไมรถเขาบั๊กค้างไว้เลยอะ รถเขาวิ่งแปลกๆนะไม่แรงหรอกคันนี้ เปิดโหมดเครื่องบินหน่อย วิ่งเท่าไหร่ ก็วิ่ง เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ ก็เวลาที่วิ่งดีที่สุดก็ หกจุดแปดแปด นะครับผม ตามนั้นเลย เดี๋ยวเราไปดู top speed กันเลย ก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ top speed อะ ไม่ยากไม่ยาก top speed ได้แล้ว เดี๋ยวจะแข่งทางไฮเวย์ให้ดูอีกรอบนะครับ ทางสั้น สี่ร้อย เมตร เต้าหู้ โมเครื่องมาเต็มอัตรา นี่เรา burn ยางแค่นี้ burn ยางนิดเดียว ดูตามนี้เลย burn นิดเดียว บ้านโอ้โหออกตัวไม่ได้ หนักเกินไป เราต้อง burn ยางน้อยกว่านี้นิดนึง เอาใหม่ เอาใหม่แล้ว ท้าแข่งใหม่ มันออกตัวไม่ได้นะ ถ้าเบิ้ลรอบค้างแบบนี้ จุดแปด เอาเรื่อง เอาเรื่อง มันออกตัวแปลกๆนะ เอาใหม่อีกรอบนะ อ่านโอ้ย รอบไม่ฟาดเลย แปดจุดแปด แปดจุดเจ็ดห้านะครับ ตามนี้แหละ ประมาณนี้แหละ น่าจะแรงสุดแล้ว รถมันก็หนักเท่า อาร์ สามห้า เลยนะครับ ใกล้เคียง อาร์ สามห้า อ๋อ โหนออกไม่ได้ อ๋อ แปดจุดแปดแปด จะเอาให้แรงเลยนะ สงสัยยังขับไม่เป็นนะคันนั้นน่ะ ก็วิ่ง เจ็ดจุดห้าแปด นะครับ กดสลับวิ่ง เจ็ดจุดห้าแปด นะครับ วิ่ง เจ็ดจุดห้า ได้อยู่ นั่นแน่ เท่าไหร่วิ่งเท่าไหร่ วิ่ง เจ็ดจุดหนึ่งห้า นะครับ เริ่มลงแล้วเริ่มลงแล้ว สูตรเขายาวๆเลย <laughs> เฮ้ย ออกเร็วไหมล่ะ ก็มาดิครับ ขอโทษ ตรงยังเนี่ย ตรงแล้วก็กดดิ นี่นะครับก็ ถ้าเราตั้งรถตรงแล้วเราก็กดได้เลยนะครับ ยิ่งกดเร็วก็ยิ่งแรงนะครับ แต่ก็แรงไม่สู้รถบัครถสเต็ปหรอกนะครับ เพราะว่ารถเรามันรถเดิมๆนะครับ วิ่งได้แค่นี้ ห้าร้อย เจ็ดก็ไม่ไปตายด้วย หกร้อยนะ ประมาณนี้แหละหกร้อย ก็ได้หกร้อยนะครับผมทางยาว เกียร์ก็ประมาณนี้เลย ไม่ยากเลย ก็เกียร์หนึ่งถึงเกียร์สี่ก็ จำไว้เลยใช้สูตรนี้ ทุกคัน ใช้สูตรนี้ทุกคันนะครับผม เกียร์หนึ่งถึงเกียร์สี่นะ เกียร์ห้าเกียร์หกเกียร์เจ็ดนี่ไปหากันเอาเอง top speed แล้วก็ final นี่จำเป็นมาก ถ้าเรา ตั้งให้มันตรงสเปคของรถเรามันก็แรงมากๆนะครับ ประมาณนี้เลย คลิปนี้ก็ ไปแล้ว บ๊ายบาย คลิปหน้าจะเป็นคันไหนก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย
ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ
ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ